อืม
เครื่องปลุก
เออตื่นกันได้เหี้ยเดี๋ยวอ้วก
ดีมาก รีโมทแอร์อยู่ไหน รีโมทแอร์อยู่ไหน
โอ้
ปิดแอร์ก่อนหนาวเกินไป
มึงมันใช้คำสั่งเสียงได้
นี่เหรอ ปิดแอร์
อืมเห็นไหม พูดอีก
ปิดแอร์
พูดอีก
ตื่นได้แล้วไอ้นางโง่
โอ้เหลือตั้ง10 นาที
เดี๋ยว <coughs> ไปอาบน้ำก่อนนะครับผม ก็อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวต้องมาปลุกไอ้ตัวนี้ นี่ดีกว่า ฝากอัดคลิปหน่อย ฝากอัดไว้กันนะถือแล้วก็นอนไป ตั้งไว้บนหัวตั้งไว้นี่นะ
อืม
เปียกเชียวอ่ะตามมึงละ หมดเวลาละ ความสุขของมึงอ่ะไม่หมดไปละ
ไม่อาบ
อาบน้ำวะ
อ่ะ
เนี่ยถ้ามึงอาบน้ำแล้วกูไม่อาบกูเป็นคนสกปรก
ไม่กูอาบแบบรวดเร็วไงแบบ
เฮ้ยแต่เมื่อวานกูอาบน้ำสองรอบเลยนะเว้ย
แต่มึงก็ไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าก็ดู
กูอาบน้ำ6 โมงไง
อะไร
ตี 5 6 โมงไงไม่ต่างกัน
<laughs> ก็แปลว่าไม่อาบน้ำ
แล้วอาบแล้ว
อ๋ออาบแล้ว
อยู่เลย
เวลาที่ผ่านมามันน้อยไงเอ้ยมันก็ยังแบบว่า
ไม่มัน5 ชั่วโมงเอง
เพิ่งอาบน้ำมาเมื่อ5 ชั่วโมงก่อน
อืม6 ชั่วโมงไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ยเผาผมตีเนียนไม่อาบน้ำ
เอออาบแล้วอาบแล้ว
อาบแล้วอาบแล้ว
แค่ไม่ได้อาบอาบแล้วอาบแล้ว
อาบแล้ว
เออเมื่อกี้ไปอาบน้ำมาแล้ว
challenge ของวันนี้ทำผมยังไงให้เหมือนอาบน้ำแล้ว
ก็เอาน้ำลูบหัวไงแล้วก็ไดร์เฮ้ย